สวัสดีค่ะ ท่านนายอำเภอบ้านกรวดนะคะ ท่านมามอบถุง ยังชีพนะคะให้กับเด็กๆ
ครับขออนุญาตนำเรียนให้ทราบที่หนึ่งครับท่านใดที่ เวลาเดินทางกลับนะครับหากมีสิ่งของเหลือนะครับไปเกิดเจอน้องๆข้างทางกำลังเลิกเรียนก็ก็จะมอบได้แต่รถมอบได้เลยนะครับผมแต่สิ่งของเหลือนะครับ
บรรยากาศนะคะ วันนี้โอ้โห นี่นะคะได้กระเป๋าใหม่นะคะได้ชุดนักเรียนนะคะแล้วก็ โอ้โห ดีใจนะคะ
ตำบลเชอดาบสงครามซื้อนำการไปที่ต่อสวัสดิ์ตรงมาด้วยเป็นงานใช้บัตร ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับในทุกภาคส่วนเลยนะครับร่วมปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับผม ครับ นะครับตอนนี้นะครับท่านปลัดของเรานะครับกำลังระดมทุนนะครับคนละสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ได้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ขออนุญาตเชิญพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม ร่วมระดมทุนกับท่านปลัดของเรานะครับตอนนี้กำลังเดินระดมทุนนะครับ รับบริจาคนะครับ คนละยี่สิบสามคนละยี่สิบสี่สิบบาทนะครับ
ภาพบรรยากาศนะคะ ที่ ประเทศ กัมพูชาวันนี้เราพามา ต่างประเทศนะคะ เราพามาต่างประเทศ มารับชมประเทศเพื่อนบ้านเนาะ อ่ะ รถที่เห็นนี้เป็นทีมงานของฝั่ง ไทยนะคะฝั่งไทย ที่ท่านมาร่วมกันวันนี้ อ่า
ครับวันนี้นะครับทางชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อ่ะ เดี๋ยว
อำเภอบ้านกรวดนะครับผมร่วมกันทุก สองพันบาทนะครับผม
อนุโมทนาบุญนะคะกับทีมบ้านกรวดทุกท่านนะคะท่านมาน้ำแข็งใส
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผมตอนนี้ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ทีมนี้จะเป็น น้ำแข็งใสนะคะโรงทาน
สารวัตรกำนันนะครับ
แล้วก็ส้มตำนะ
อำเภอบ้านกรวดนะครับผม ร่วมสมทบทุน สองพันบาทนะครับขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ อาหารด้วยกันเลยนะครับผมตอนนี้อาหารของเราก็ทำพี่น้องชาวไทยและกัมพูชานะครับตอนนี้อาหารเราค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านไหนที่ทำกิจกรรมก็ทำไปนะครับท่านไหนที่รับประทานอาหารก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อันนี้บริจาค
ตอนนี้ท่านเลย
ดินถมที่นะคะ
ที่บ้านเขาบ้านครัวบ้านครัวบ้าน
อัน อันนี้เป็น
บริจาคปีต้นบาทแบบ แล้วทาง ประเทียนสหกวน ประเทียนสหกวนมีคุมมีภูมิสระบ้านครัวบ้านครัวบ้านบริจาคที่ปีต้นบาทปีบาทเออจะได้บอกเบอร์นะเต็ม นะครับท่านนายเดินบ้านเกิดท่านก็สองพันบาทนะครับวันนี้นะครับทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อีกสองพันบาทนะครับเออนะครับใจการน้ำใจชาวบ้านชาวจังหวัดที่นะครับ
ดินถมที่นะคะถมที่โรงเรียนนะคะ นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศนะคะ
พี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านบ้านเกิดนะครับชาวเมืองเชียงปู นะครับผมนะครับที่อำเภอ อำเภอคู่นะครับอำเภอคู่จังหวัดคู่
เป็นบรรยากาศนะคะของทีมงาน ทุกคนทุกท่านกำลังตอนนี้ก็ หาของกินอยู่นะคะรีแลกซ์หาของกิน แล้วก็นั่งพักกันอยู่ นี่นะคะ เอา ได้อะไรมาหนูมาก่อนนะคะหนูตามหาเขาไม่เจอ เข้ามาทีหลัง เขาได้อะไรมาไม่รู้
สีลูกชิ้นครับ
เมื่อกี้ไปตามหาคือไม่เห็น
เอาไปหาเนี่ยกินด้วยกันแล้วเนาะ
ไปหาแนวกินคือกัน หิวคือกันบ่ครับ
เอาช่วย
ไปได้ของกินมาเหมือนกัน
นี่นะครับอาอาหารเที่ยงครับอาหารเที่ยงอันนี้คือ คนที่นำลงทานมานะครับบอกว่าผมคุ้นหน้าเขาเลยให้พิเศษปกติจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ
เหรอคะไม่ใช่เขาเบื่อหน้าเหรอคะ
สงสัยไปถ่ายบ่อยเขาเลยให้เยอะครับ
เขาบอกว่าเขาหิวจัดนะคะไปถ่ายเขาบ่อย <laughs> เขาก็เลยพิเศษให้นะคะอ่ะกินโชว์เลยค่ะ
ฮะมันห่อนอยู่
เอาร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะร้อนๆละค่ะอร่อย
ถือมือใดระบาดพี่น้อง
เอาวางสิคะวางสักมือสิคะวางลูกชิ้นลงก่อนวางกล้องลงด้วย
ต้องเลยสิ่งยันหาย
<laughs> วางลูกชิ้นยานหายมันไม่ไฟรักหรอกค่ะอยู่นี่ โอ้ยเนาะจะมันลำบากเนาะก็ไปเขาโฮมในที่เนาะ
เดี๋ยวพ่อได้ไปเอาน้ำเปล่าเลยนี่
นี่เด้น้ำเปล่า
ไหนเอามาหรือเปล่า
นี่เด้
เออโอเค
อ่ะซิมให้เบิ่งก่อนค่ะ เป็นยังไงคะความรู้สึกอ่าทานลูกชิ้นที่ประเทศกัมพูชา อร่อยเหมือนประเทศไทยไหม
ห่อน
ห่อนเหรอคะ
ดูแล้วน้ำครับ
มันก็สิแซ่บซัวลูกชิ้นมาตามาตาบ้านอันประเทศไทยเนาะพี่น้องอันนี้น้ำค่ะไป ก็หิวแล้วนะคะขอ หาอะไรรับประทานก่อนนะคะหนูไปได้ อะไรล่ะนมนมเย็น ของหวานนะคะเสี่ยตั้มไปได้ลูกชิ้นมากับอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะรับชมนะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แล้วเราจะพาไปไหนกันต่อนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ